เร็ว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 
ยิงนี่ละ
ลงไปเอาเลยลงไปเอาเลย
เห็นวะเห็นวะ
ตัวตัวบักหลอดตัวบักหลอดเนี่ยไอ้แทงถึงมันอ่ะ
เจ้าไปเป็นไง
น่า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 
โอ้ย
ไม่เก่งแต่ไม่ไม่มีใครลง
มันไม่มีหรอกผูมันหลายดอก
ได้บ่ได้บ่ เออโอ้
ตัวบักหลอดตัวบักหลอด
อ๋อลงน้ำคืนซะเลยล่ะ
โอ้
เห็นน้อยอันนั้นบ่เห็นน้อยแทงบ่
แมนบ่แมนบ่
ตัวบักหลอดแทงถึงมันน่ะ
นี่ตาดีกว่านั่งอยู่นี่
เห็นน้อย
โอ้ได้แล้วหนึ่งแต้มครับได้แล้วหนึ่งแต้ม โอ้
หาจริงๆ
หาจริงๆอยู่
ไปเอาไปต้มเกลือกินไปเลย จะเบิ่งตัวใหญ่บ่
ไงเติม
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวเนี่ย
เสียงปิดเลยอ่ะ
เออโอ้
ผมบอกว่ามันแทงเงียบสะมันยังบอกอยู่
ใส่ขาดเลยอ่ะ
ทางมันนั่นน่ะปอน กับทางปลาไหลน่ะ
มันเกิดไปออกมาซื้อดอกเนี่ย
บอกขันแท่งถือกูสิเอง
แม่นบ่
ขันแท่งถือก็ได้เดี๋ยวมันก็ออกมาตาย
เออ
นะ
บอกก็หยอดให้เรา
บอกเขาใหญ่แล้วบ่ให้อะไรเออแค่ถือก็ได้ นั่นแล้วก็หยอดอ่ะ
บ่บอกแล้วเว้ยเขาบอกคนที่สูงตั้งที่แรกเลย
ทันบ่ล่ะ งานบ่หลายเฮ็ดทันอยู่แล้ว งานน้อยมาทีละน้อย
พนักงานจับปลาไหลครับ
เสียนหลอดพุ่นแล้วจับปลาไหลอ่ะ
เชียนไหล เชียนหลอดวันนี้ได้ตัวเดียวครับ มันเก็บแต้มได้แต้มเดียวไม่หมานเลย เดินอ้อมสระ
บ่มีหูบ่
เห็นปลาข้อใหญ่ตัวนั้นบ่
บ่แล้วนี่แปดตังพุ่นเลย
เดินอ้อมสระอยู่เนี่ย
กลับมา
โอ้ตะเกียงตะเกียงดาขาดตัวนี้มันเที่ยวปลาหน่อยก็ได้
โอ้แกกูมาห้องกันคือ โอ้ย โอ้โอ้หนามได้หลายเลย
โอ้ มีพนักงานไปซื้อเป๊ปซี่มาแล้วครับผม โอ้ ได้กินย้อนด้วยตัวนี้
มาที่ห้างที่ก็ห่วยรูปรอเติบเด้อ
<laughs>
แล้วแต่เด้อผู้ใดที่เก็บที่ที่ กาแฟที่ที่สปอนเซอร์
หนามโอ้ปลากินวะ
เอาสมองก่อนเอากล้องเป๊ปซี่เย็น
นี่ครับ
ๆแทงไปแทงมาติ้งกู้ติ้งกู้ที แทงปั๊บเพิ่นว่าตะเอียนเพิ่นบิดซะแล้ว
โอ้ยปลาหลุดปลาหลุด โอ้ย โอ้ อย่างนี้ได้ต้มอยู่ครับ
เด้เนาะ
แล้วพี่ ตั้งไว้ ปากกาเลี้ยง
อืมโอ้ไหล โอ้มันกับมันขาดกันยังไงอยู่เนาะ อืม ไม่ต้องอีก อ่ะ
จับดี
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เอ๊ะเขียนว่านะ
จะไปช่วย
โอ้พี่หลอดได้ตัวหนึงด้วยเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับปลาดุกใหญ่
ปลาดุกใหญ่เตะโอ้หมานตัวโอ้หมานแต่พี่หลอดแท้ โอ้ได้สามแต้มแล้วบาทนี้ โอ้ สี่แต้มแล้วสี่แต้ม เสร็จละ ตาเล็กก็หมันเหมือนกันนะเนี่ย ปาด ฟังโอ้ โอ้โชว์เลยวะ พี่รอดสู่เขาเด้อฟังนี่ตัวนี้สามตัวแล้ว <laughs> โอ้ใส่ไงวะฟังนี่ไหม อืมอู้นี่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 ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ปลาคอบ่ป๊าดเต็มมือโอ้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 ฝั่งนี้ได้สองแต้มใหญ่เลยว่ะเห็นเจ้าเป็นคิวซีคัดปลาอยู่เด้
อืมเขาต้องไปกันไป
<laughs> แผนกคัดปลาโอ้ปลาหน่อยไรวะ
หลายเลย
เต็มคูอยู่ครับมาเด้อผู้ใดก็ได้มากินปลาทำกันเด้อแผนก คิว ซี คัดปลานะครับพ่อใหญ่น้องครับ
โอ้ยจะออกซื้อไหมล่ะ
<laughs> ออกชื่อว่าไดเด้อเขาจิ้วโหเด้อ